สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ
Did you
มารอบดึกแล้วนะคะ รอบดึกมาแล้ว ลงบ้างไม่ลงบ้างแล้วแต่ว่างไม่ว่างนะทุกคน นี่ หกหก สี่ศูนย์หกเก้า วินเอานะ ไปตามใบนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ
You're very welcome.
<coughs> หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์สอง ไปตามใบ หนึ่งสองศูนย์มาจากไหนอะ ไม่รู้ เฮ้ยฟ้าร้องเหรอ ว้ายฟ้าร้องอีกแล้ว เมื่อวานก็ท่วมไปแล้วนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเด่นหนึ่งกับเจ็ดนี่ไง มีเจ็ดหกไหมมีเอาออกมีละ โอ้แม่จ๋า ใคร อ่า ประมาณนี้ นะคะนี่สามสองลาวกับหนึ่งหน่อยนะทุกคน ไปตามใบเลย ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ
อะไรโอ้โหเมื่อคืนมันจะไปได้ไงล่ะ เดี๋ยวออกคืนแรกอ่ะ
ไปหนึ่งเจ็ด ถ้าไปเด่นนะ ประมาณนี้นะ ถ้าไปแค่ศูนย์นะวันนี้นะทุกคน อืมอะไรนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ อืม ประมาณนี้แหละนะสำหรับ ชอบก็ตามนะ ไม่ชอบก็คือผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน วันไหนถ้าว่างก็ได้มาลงคลิปให้ ถ้าวันไหนไม่ว่าง หรือว่าขี้เกียจก็ไม่ได้ลงให้นะคะทุกคน อืม ถ้าอยากเข้ากลุ่มก็ตรงนี้เลยนะคะอันนี้เรามาให้แบ่งปันให้ฟรีๆเลยนะคะ ไม่ได้เสียไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ขอให้โชคดีนะ ถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะได้ครบทุกคนเลยนะคะ ขอให้โชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ